ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนะท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
วันนี้เป็นโชคดีมากที่ท่านได้ดูตรงนี้ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว ร้านนี้ชื่อร้านเฮียไก่ซีฟู้ดพรานนก
ครับ
อยู่พรานนก
ครับ
อยู่พานนกครับ
พรานนกกรุงเทพแล้วเนี่ยนะ
ครับ
แต่จริง ๆ แล้วอาหารที่มาเนี่ยซีฟู้ดที่ว่าเนี่ย ความที่เฮียไก่แกเป็นคนที่แกชอบเองโดยส่วนตัว หรือว่าแกคิดว่ามันเป็นจิมมิคหรือแกคิดว่าจริง ๆ แล้วมันเป็น propaganda ที่ดีที่สุดผมก็ไม่ทราบ แกจะหาของประหลาดของแปลกๆของที่มันหายากๆมาตลอดเวลาในร้าน
แล้วก็ใส่
ท็อปมาเลยอ่ะ
ร้าน
ใส่ใจในวัตถุดิบด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ร้านไม่ใช่ใหญ่โตมโหฬารแบบชนิดว่าโอ้โหไปสู้กับเอ่อซีฟู้ดระดับชาติไม่ใช่นะ แต่งานระดับชาติ
หนูบอกเลยว่าถ้าเรื่องคุณภาพเนี่ย
งานระดับชาติ
เออ
เฮียไก่ไม่แพ้ใคร
เฮ้ยมันคนมันรักงานอ่ะมันรักงานอย่างวันนี้เมนูที่เอามาเสนอผมจริงๆท่านผู้ชม
จริง
เมนูนี้ชื่อว่าหอยท้ายเผาอบโหระพา เอาชื่อหอยก่อนดีกว่า หอยท้ายเผาเนี่ย มีกี่คนเคยได้ยินอ่ะ หอยท้ายเผาแล้วทำไมเขาเรียกว่าท้ายเผานี่นี่นี่ไงนี่ไงมันเป็นอย่างเงี้ย ท้ายมันเหมือนสำเภาเห็นไหม
เหมือนเรือสำเภา
แต่นี่มันมาจากปากใต้ไงคนใต้เวลาพูดอะไรก็จะพูดคำสั้นไงหอย
อ่า
เฮ้ย
ได้อะ
หอยท้ายเผา
ใต้เบ้าใต้เบ้าใต้เบ้า
จริง ๆ แล้วมันมันต้องเรียกว่าสำเภาถูกไหม
หอยท้ายเรือสำเภาแหละ
ใช่
ใช่ไหมหอยท้ายเรือสำเภาเนี่ยมันเหมือนจริงเห็นป่ะนี่
เหมือนมากโครงเนี่ยโครงสร้างเขาเป็นโล้เรือมาเลย
นี่เห็นไหม นี่ และ ใช่และที่สำคัญไปกว่านั้นอีกนะ มันไม่ได้มีตลอดกาลนะ มันมีเป็นช่วงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้มันจะมี
หน้าหนาว
และดูสิว่าเขาทำกันยังไง มันถึงได้ออกเป็นเมนูอัน เลิศรสที่เฮียไก่บอกว่า เฮ้ยวันนี้กล้านำเสนอ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณเอกชัย โพธสาลีจากร้านเฮียไก่ซีฟู้ดพรานนกครับ
พี่ไก่เชิญ
เฮียไก่สวัสดีครับ คือจะบอกว่าร้านเนี้ย
สวัสดี
เป็นเป็นอีกหนึ่งร้านประจำของคุณพี่ต่รยุทธ์เขาไปทาน
อ๋อ เหรอ
<laughs> รสเด็ด
ครับ
สรยุทธ์ไปจ่ายตังค์ไหม
จ่ายฮะไม่เคยค้างเลย
อ๋อจ่าย ไม่เคยนะ
ไม่เคยจ่ายตังค์
แล้วคุณโก้ไปเขาจ่ายไหม
ไม่เดี๋ยวก่อนพูดดีมากไม่เคยค้าง
คุณก็ไป
ไม่เหมือนบางคนใช่ไหม
อาจจะอ่า
ไม่เหมือนบางคน
อ่าเฮียเฮียมีอะไรเงียบๆไว้ให้เรา
เขาไม่พูดเขาไม่พูด
ออกเขาไม่ให้พูดโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ใช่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 
คือผมพูดเล่นนะฮะเดี๋ยวท่านที่เป็นแฟนคุณสรยุทธ์ไม่มีนะครับ พี่น้องกันพูดเล่นๆเท่านั้นเอง
ครับ
คุณสรยุทธ์นี่เป็นคนชอบทานของอร่อย
ใช่
ใช่ใช่
อยู่ที่ไหนร้านไหนขอให้อร่อยเถอะ
ขอให้อร่อย
เนี่ยแกงเหลืองใต้ก็ชอบสตอก็ชอบ
แกไป ใช่ใช่เป็นคนที่ชอบของพวกนี้มาก เวลาที่เราไปออกครัวคุณต๋อย ยกทัพหรือครัวคุณต๋อย สมัยก่อนที่เราไป
อ่าครูต่อย
ครับที่เป็นเอ็กซ์โปใหญ่ๆ
ออกรายการ เออเอ็กซ์โอ้โหเวลาคุณสรยุทธ์แกกินแต่ละที
ก็มีความสุขนะ
ไม่ได้ของเล่นนะ ไม่ใช่ของเล่นนะแกกินจริง
มีความสุขมี
ๆ
กินแบบกิน
ความสุข
ใช่
จริงๆเลยอ่ะ
ใช่ และร้านนี้เป็นอีกร้านหนึ่งที่ คุณสรยุทธ์เขาชอบ แต่เมนูนี้มันพิสดารและมันยอดเยี่ยมมากจริงเออเดี๋ยวก่อนจะไปถึงเมนูนี้ ร้านอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหน
ร้านอยู่เส้นพานกถนนพระเทพตัดใหม่ครับ
อืม
นะฮะถนนพระเทพตัดใหม่ก่อนถึงกาญจนาอีกร้อยเมตรถึงถนนกาญจนาครับ
ครับ
อ๋อก่อนถึงกาญจนบุรีอะไรเนี่ยเหรอ
สามแยกไฟฉายเส้นสามแยก
ไม่ใช่อันนั้นกาญจนบุรี
กาญจนบุรีครับ
กาญจนาภิเษกครับผม
โอ้โหดูลูกพี่เบื่อ
ผมมาทำอะไรที่นี่ทำรายการนะโอเคครับ
ทำรายการทำรายการก่อนทำ
เอาว่าก็คืออยู่ตรงไหนนะพี่ขออีกที
สามแยกถนนสามแยกไฟฉายที่ตัดใหม่เป็นถนนพระเทพตัดใหม่วิ่งจากจุดนั้นมาร้านผมประมาณแปดกิโลแปดสิบเก้ากิโลจะถึงร้านผมอยู่ซ้ายมือ
เอาท่านผู้ชมครับ
ปักหมุด
ปักหมุดเอาฮะ
ครับ
เฮียไก่ซีฟู้ดพรานนกครับ
นะ
อ่า
อ่า
อีนี่พูดอะไรก็ไม่รู้นะ พูดรวบคำอ่ะนึกออกไหม
แกเป็นคนแกเป็นคนพูดไวอยากให้เข้าใจ
ไวมากไวไวจริงๆเนี่ยสั่งลูกน้องนะเฮ้ยกระโดดแบบ
รายการพอครับรายการเดี๋ยวไม่พอเราซื้อเวลา
ลูกน้องแบบไปทำตั้งสิบอย่าง
อ่า
ลูกน้องมันเข้าใจครับ
ครับ
ที่สั่งเมื่อกี้สิบอย่าง
<laughs>
หยอก
ไก่ ทำมานานยัง
ผมทำมาสิบแปดปีแล้วครับ
สิบแปดปีสิบแปดปีร้านเราขายอะไรเป็นหลัก
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ย
ซีฟู้ดเลย
ผมเคย
เออ
เป็นซัพพลายเออร์ส่งอาหารทะเลอยู่
นี่ไง
อ๋อ
นี่ไง
เลยรู้ว่าแต่ละแห่งแต่ละที่เนี่ย วัตถุดิบที่ไหนดีที่สุดครับ
แล้วก็ช่วงไหนดีด้วย
ใช่ครับ
มัน
อย่างเช่นหอยท้ายเภาเนี่ย
นี่เออเอาพูดเลย
มันต้องกินเฉพาะเดือนนี้ถึงเดือนมีนานะครับ
เออ
คุณกินหลังจากเดือนนี้ก็ไม่มีแล้วฮะ
ก็ก็คือในช่วงฤดูหนาวคือปลายปีจนถึงเดือน
ไม่มี
ใช่ครับ
ใช่
มีนาคม
มันเหมือนอาหาร season หน้าเนาะ
season season เป็น
ใช่ครับ
season จริงๆและที่สำคัญไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมบอกวิธีจับ
วิธีจับก็คือดำน้ำลงไปสามเมตรแล้วจับทีละตัวแล้วขึ้นมา
ห้ามห้ามคลาด
ห้ามคาดห้ามมันทุกอย่างครับ
เป็นกฎกติกาเพราะมันมาจากจังหวัด
เป็นกฎของของเขา สตูล
สตูลเท่านั้น
ครับ
โอ้จังหวัดสต
นี่ของสตูลสตูล
ูล
ครับครับ
แล้วเขามีกฎกติกาที่ทำให้หอยเนี่ยมันอยู่ได้อยู่
มิน่า
ยังดำรงเผ่าพันธุ์อยู่ใช่
คู่บ้านคู่เมืองเขาได้อยู่ดำรงความหมายได้อยู่ก็คือเวลาจับคือจับแบบดำน้ำดำ snorkel ดำตัวเปล่าเนี่ย
ดำตัวเปล่านะ ดำ
ตัว
แล้วขึ้นไปจับ
ตัวเปล่า
เปล่าครับ
ขึ้นไปจับมาทีละตัว
ใช้แทงเข้าไปดำนานๆเขาก็เก็บไม่ได้
ห้ามห้าม
คือใช้คลาดก็ไม่ได้
ไว้ได้
ใช้อวนใช้อะไร
ไม่ได้
ก็ไม่ได้เอาเรือลุ้นก็ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
นี่ มันถึงหากินยากไงแต่นี่มันชื่อหอยท้ายเผาแล้วมันอบโหระพาเอ๊ะไอหอยอย่างนี้ก็ไม่เคยกินเพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาเลยไป
เจ๋ง
ฮะ
ดูซิมันเป็นยังไงท่านผู้ชมครับนี่คือเมนูหอยท้ายเผาอบ โหระพาครับ นี่ครับนี่ร้านเฮียไก่ซีฟู้ดนะฮะนี่ครับอยู่ตรงนี้ถ้าใครไม่รู้จักก็ ปักหมุดเข้าไปแล้วเจอนี่นี่นี่
เจอแน่นอน
ของสดจริงนะ
ว่ายน้ำเลยครับ
สดจริงๆหมดเลยนะครับ
ผมเป็นเจ้าแรกที่เอาปลาหมึกเป็นๆมาลงอยู่ที่กรุงเทพครับ
อ๋อ เออปลาหมึกเป็นๆนี่เริ่มต่อเปิดไฟ
น้ำซุปครับใส่น้ำสต๊อกนิดนึง
ใส่น้ำสต๊อกลงไปนิดนึงนี่ครับ
นะนิดหน่อย ครับ ครับ แล้วตามด้วยข่า
เอาเราใส่นิดเดียวจริงๆนะแล้วก็เอาข่าข่าข่าแว่นหั่นแว่น
นิดเดียวนิดเดียว ใช่ครับแล้วก็ตะไคร้
แล้วตามด้วย ตะไคร้
ตะไคร้ครับรากผักชี
รากผักชี อืม
หอมแขก
หอมแขกนี่ครับ
ตามด้วยหอยเทพเผา
อ๋อนี่หอยท้ายเผา
นี่ต้องแช่น้ำก่อนนะฮะ
เออ
แช่น้ำเค็มนะฮะ
เออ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 
น้ำจืดก็ตายเพื่อให้คายทรายครับ
เออ อ๋อกี่วันอ่ะ
สองวันครับสองวัน
สองวันเสร็จแล้วถึงจะใส่กระเทียมสับปิดฝาไว้
กระเทียมสับ ครับ สามนาทีครับผม
สามนาทีท่านผู้ชมไฟอ่อนนะไฟปานกลางนี่แหละไฟกลางเนี่ยนี่นี่นี่เดือดแล้วตึ๊ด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 
ครับครับ ได้ครับ แล้วตามด้วยน้ำมันหอย
หลังจากนั้นจึงปรุงรสครับด้วยน้ำมันหอย
ครับ นมสดนะฮะนมสดนมจืดนะนมจืดนมจืด
อ๋อ อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ครับ
ใส่นมสดลงไป
น้ำปลา
น้ำปลาแต่งรส
น้ำปลานิดนึง
นี่ครับ น้ำตาลทรายนิดนึง นี่ฮะนิดนึงนิดนึงนะฮะนิดนึง
เพื่อกลมกล่อมฮะ พริกขี้หนูซอย
พริกขี้หนูซอยนี่ครับ
ครับผม ใบมะกรูดครับ
แล้วก็ใบมะกรูดนี่ครับ
สุดท้ายก็ใบโหระพาเพื่อให้หอม
นี่โอ้โหหอมจริงๆคุณเปิดออกมาหอมเลยนี่ครับ อยู่ในไฟอีกนิดนึงใช่ไหม
ใช่ครับ
อีกนิดนึง
เนี่ย
ให้มันเดือด
แล้วก็เรียบเลยครับเรียบร้อยครับ
เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับหอยท้ายเผาอบโหระพาครับ นี่นะนี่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 
โอ้โหเปิดฝามาหอมเลยอะ
มันหอมจริงท่านผู้ชม
ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วว่าถ้าไปกินที่ร้านเนี่ยโหระพาจะยังเขียวๆแต่ว่าอันเนี้ย
เฮ้ย
เราอบไว้เป็นชั่วโมงแล้วมันก็เลยมีสีคล้ำหน่อย
อ่าใช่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 
นะครับต้องอธิบายให้ฟังก่อน
ต้องบอกเขาก่อนว่าฤดูกาลมันมีไม่นานนะฮะมันมีตั้งแต่ตอนนี้ถึงประมาณเดือนมีนาคมเท่านั้นเองอยากกินก็ไปที่
ครับใช่ครับ รีบมาทาน
ฮะ
ต้องรีบมาทานต้องรีบมาทาน
ใช่ใช่ต้องรีบไปทานนะฮะ หอยท้ายเผานี่มันเป็นหอยท้องถิ่นนะผมบอกท่านผู้ชมไปแล้วมันเป็นหอยท้องถิ่นของจังหวัดสตูล
สตูล
วิธีที่เขาทำเนี่ยเขาได้คิดค้นแล้วว่าวิธีนี้คือมันอร่อยสุดๆคืออบแล้วปรุงรสคล้ายๆกับคล้ายๆต้มยำแต่ไม่ใช่
ต้มยำ
นมสดที่ใส่ไปนี่มันจะทำให้หอยเนี่ย
หอยชุ่ม เนื้อนุ่ม
มันนุ่มฉ่ำ
ไม่เหนียวครับใช่
เด้ง
แล้วมันไม่เหนียวแต่มันยังเด้งอยู่รสชาติมันจะดีอบด้วยโหระพาไม่ต้องห่วงนะอาหารทะเลกับโหระพาขาดกันไม่ได้
เนาะ
ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้
ขาดกันไม่ได้เลยมันเป็นอะไรที่มันแตกต่างคุณอ๋อครับ ถามจริงเป็นไงครับอยากรู้จริงผมไม่เคยกินเอาตรงๆ
<laughs> คือตัวเนื้อสัมผัสมันมีความหนาพอมันเหมือนเรากินอะไรนะ
เป่าฮื้อครับ
เออเหมือนเรากินเป่าฮื้อมันมีความหนึบแบบนั้นอ่ะเพราะ
จริงความ
นี่ดูดิ
ความหนาของเนื้อหอยอ่ะแล้ว
หวาน
เฮ้ย
มันหวานในตัวมันเลยคุณผู้ชม
โบใช่ครับ
โอ้โห
นี่ดูดินี่เดี๋ยวขอจิ้มน้ำก่อนนี่ดูดิ
น้ำดีมาก
จริงอ่ะ
ออกมาเป็นอย่างนี้เลย
โหระพาหอมชื่นใจเลยอ่ะอยู่ในน้ำด้วย
ดีมาก ไม่เคยคิดว่าไอ้หอยท้ายเผามันจะอร่อยขนาดนี้คุณผู้ชม
อือหือ
อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม คือเอางี้
เถอะเถอะเถอะ
หนูว่า ข้อดีของพี่ไก่ซีฟู้ดเนี่ย ของทะเลอ่ะพี่ไก่หนูพูดตรงๆว่า ถ้าเป็นของสดอ่ะยังไงก็อร่อย ถูกไหมขอแค่วัตถุดิบดีวัตถุดิบสดแล้วก็ ปรุงตามหลังยังไงก็อร่อยคุณผู้ชมแล้ววันนี้
โอ้โห
อื้อหือ
ไม่เคยคิดว่าเอ้ย หอยท้ายเผาต้องมีโอกาสนะคุณผู้ชม
โอ้โห
ไปกินมัน
โอ้โหอร่อย
มันนุ่มๆหนึบๆเด้งๆฮะ
เจ๋งอ่ะ
เอางี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเสียเวลา ร้านเฮียไก่ซีฟู้ดนะฮะพรานนกกับเมนู หอยท้ายเผาอบโหระพารับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
โหที่หาวัตถุดิบได้ สุดยอดมาก
ท่านผู้ชมเคยทานเป่าฮื้อไหมฮะ เป่าฮื้อว่าเน่งเด้งขนาดไหนหรือว่าเหนียวขนาดไหนอะไรก็แล้วแต่ในความรู้สึกในการกินหอยชนิดหนึ่ง
อ่า
ใช่ใช่
ด้วยกัน แพ้หอยท้ายเผาครับ
จริง
นี่ผมบ้าไปเลยนะฮะที่ผมจะพูดคือผมตั้งใจจะพูดอันนี้ว่า นี่ของไทยไม่ต้องไปถึงเม็กซิโกไม่ต้องไปออสเตรเลียไม่ต้องอะไรนะฮะ
โอ้โหเจ๋งมาก
น่านน้ำไหนไม่รู้ฮะแต่มันอยู่ที่สตูล ถามว่าในความหนึบในความเด้งในความเหนียวของมันนี่มากกว่าไหม มากกว่าเป๋าฮื้อฮะ
มากกว่าเป่าฮื้อ แต่พื้นที่น้อยกว่าหน่อย
มันน้อยมันเล็กตัวมันเล็กกว่าตัวมันแค่นี้เอง
แต่ระยะฟันเข้าไปนี่มันแบบโอ้โห
อืม แต่การปรุงด้วยเมนูนี้ผมขอให้กล้องจับ
พ่อครัวเลย
พ่อครัวหน่อยสองคนนี้พ่อครัวเปล่าครับ
พ่อครัวครับ
คนหนึ่งมือปืนคนหนึ่งพ่อครัวหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับเป็นพ่อครัวทั้งคู่
อ๋อเมื่อ หวัดดีฮะหวัดดีกล้องด้วยลูกหวัดดีทั้งคู่เลยหวัดดีเฮ้ยไอ้น้องเก่งมากๆมันกลมกล่อมมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นานๆที่จะเจออาหารไทยที่สามารถพูดคำว่าอูมามิได้
เอา balance เลยอูมามิอร่อย
มัน balance ของคุณกลมกล่อมมากเปรี้ยวหวานมันเค็มอยู่ในนี้หมดเลย
หอม หืม
มันช่างเป็นความสุขเหลือเกิน
พี่ไก่ผมเอาเปลือกหอยไปต้มกินต่อได้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้องขนาดนั้น
ไม่ต้องไม่ต้องกันนะมันอร่อยมาก
อ่ะครับ อ่ะครับ
โหระพาแบบพี่โก๊ต
ผมขอพูดเรื่องนี้อีกนิดเดียวครับ
ได้ครับ
หอยชนิดนี้เวลาจับขึ้นมาจากทะเลที่เราบอกแล้วเนี่ยมันต้องเอามาแช่ไว้ในน้ำทะเล
เพื่อคลายทราย
สองวัน
อีกสองวันอาหารมันไม่ได้อะไรไม่ได้มันจะคายทรายออกครับ
อ๋อ
มันต้องคายทรายออกจนหมด
และอันนี้ไม่ไม่มีทรายเลย
ไม่มีพอมันคายทรายออกแล้วถึงจะเอาไปใส่น้ำธรรมดา
เพื่อปรุงแล้ว
ทำอย่างนี้ได้ มันถึงจะกินกันได้แต่ว่าถ้าเอาไปใส่น้ำธรรมดาน้ำประปาเลยไม่ได้มันตาย
อ๋อพอตายแล้วมันจะ
ได้
เขามันเป็นน้ำทะเลไงมันเป็นหอย
ไม่มัน
ใช่
หอยทะเล
ทะเลพอมันตายมันก็ไม่คายทราย
อ๋อ
กว่าจะกินไม่ใช่ง่ายนะครับใช่ไหมแล้วตอนที่คุณเอามายังเป็นๆอยู่ป่ะ
เป็นๆครับผม
นั่นเนี่ยเอามาคายทรายที่ร้านเนี่ย
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อือหือ
อุ้ยอะไรเนี่ย
ปลาเก๋าไฟครับ
บ้าบ้าหรือเปล่าปลาเก๋าไฟซึ่งเป็นปลาเก๋าซึ่ง
เก๋าน้ำลึกครับ
อร่อยมาก เป็นถ้าถามหนูหนูกินปลาเก๋ามาหลายแบบหนูก็ชอบปลาเก๋าอันเนี้ยที่สุด
เป็นพ่อปลาเก๋า
ฮะ
เนื้อ
เนื้อหวานมากอ่ะ แถวประจวบเขาเรียกปลาเก๋าใบร้อย
โอ้
ตัวสีแดงครับ
อือหือ
เฮ้ยน้ำจิ้ม
อืม
น้ำจิ้มเป็นยังไงบ้างครับ
น้ำจิ้มดีมาก
วันหนึ่งพอวัตถุดิบมันแข็งแรงนะปรุงนิดเดียวเอง
ท่านผู้ชมไปฮะ เฮียไก่ซีฟู้ดพรานนกไปเหอะไปเหอะไม่ได้พูดเล่นอย่างน้อยที่สุดหนึ่งสองสามไอ้นี่ถ้าไม่สั่งเนี่ยถือว่าผิดเลยนะฮะ
หอยมะระครับ
หอยมะระหรือหอยสังวะฮะ
หอยมะระครับเลือกหอยมะระ
เขาเรียกหอยมะระเนี่ย
ครับผม
กินแบบเนื้อซาซิมิเลย
กินแบบซาซิมิเนี่ยท่านผู้ชมจิ้มกินนะกรึบกรึบกรึบโอ้โหแล้วมีอีกหลายอย่างผมไม่มีเวลาพูดพอแต่ผมชอบคนคนนี้
ใช่ใช่
อยากจะบอกว่าเขาทำใช้ได้ทำดีท่านลองไปขอบคุณคุณเอกชัยขอบคุณร้านเฮียไก่ซีฟู้ดพรานนกขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมโดยตลอดขอบคุณคุณสรยุทธ์ที่เวลาไปแล้วไม่เอามาฝากเลย ขอบคุณมากนะฮะขอบคุณมากลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ถ้าไปอยุธยาแล้วไม่ไปร้านนี้ถือว่าผิด
ถือว่าผิดอร่อยมาก
สายเนื้อที่ชอบเนื้อนะ
กินแล้วพูดคำแรกก่อนเลยนะฮะว่าน้ำเขาไม่เหมือนของใครจริงๆนะ
อาจจะเอาให้ยืมไม่บอกขอให้ด้วยสองผืนฮะ
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ฟังอยู่แบบนี้ไปดูนะฮะเขาอร่อยจริงๆนะฮะขนมปังหน้าหมูครับ เชื่อผมเจ้านี้นี่คือสุดยอดแห่งความอร่อย
โอ้ว้าวว้าวเลยเนี่ยอร่อยมาก
ไม่เคยทำให้คุณผิดหวัง
มันแตกต่างอย่างนี้ท่านผู้ชม
ผมพูดถูกไหมอ่ะ
ผมไม่รู้เรื่องหรอกครับ